มาถึงเมนูสุดท้ายกันแล้วนะครับกับฟักทองแกงบวดนะครับแกงบวดเนี่ย เป็นขนมประเภทต้มกะทินะครับต้องหวานมันด้วยกะทิตัดรสชาติเค็มเล็กน้อยนะครับวันนี้พระเอกของเราก็คือฟักทองทำต้มกะทิแกงกันหม้อใหญ่ๆกินก็ได้ทั้งบ้านเลยนะครับรับรองว่าง่ายมากๆทำกันเลยนะครับ ฟักทองแกงบวดนะครับอย่างที่ชื่อบอกก็คือมีฟักทองนั่นเองเราเลือกใช้ฟักทองแบบหัวใหญ่ๆแก่ๆเนื้อแน่นๆหนาๆนะครับมาทำแกงบวดจะได้ฟักทองที่แบบสุกกำลังดีไม่เละนะครับแล้วก็น้ำกะทินั่นเองน้ำกะทิก็คือใช้ทั้งส่วนหางกะทิแล้วก็หัวกะทิเลยกรุณาใช้กะทิคั้นสดนะครับเคล็ดลับในการทำ ฟักทองแกงบวดก็คือว่าต้องมีน้ำปูนใสด้วยนะครับน้ำปูนใสก็คือเอาปูนแดงมาละลายน้ำตั้งค้างไว้ค้างคืนให้ปูนเนี่ยตกตะกอนนะครับเลือกเอาเฉพาะน้ำใสๆของน้ำปูนเนี่ยมาใช้น้ำปูนใสมีฤทธิ์เป็นด่างจะช่วยทำให้ฟักทองของเราเนี่ยข้างนอกเนี่ยอยู่ตัวไม่เละนะครับแต่ข้างในเนี่ยสุกนุ่มกำลังดีนะครับวิธีการก็คือว่าเราจะเตรียมฟักทองกันก่อนมาปอกเปลือกให้เรียบร้อยหั่นครึ่งเลยดีกว่า นี่ทำทีเดียวหม้อใหญ่กินได้ทั้งครอบครัวหั่นเป็นชิ้นแล้วค่อยๆปอกเปลือกกัน ปอกเปลือกผิวนอกออกแข็งๆนะครับ ติดเปลือกบ้างเล็กน้อยได้ไม่มีปัญหา เราจะหั่นชิ้นฟักทองแกงบวดเนี่ยจะหั่นชิ้นให้ฟักทองใหญ่หน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเราหั่นชิ้นเล็กมากๆเนี่ยเดี๋ยวฟักทองมันจะเละง่ายมากตอนต้มฟักทองกับน้ำกะทิฟักทองจะได้แบบคงรูปสวยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือว่าถ้าฟักทองเละน้ำกะทิเราจะขุ่นไม่สวยไม่น่ากินนะครับนี่ เวลาหั่นเป็นชิ้นเนี่ยก็ให้ความยาวประมาณนิ้วครึ่งหั่นเข้าไปให้หนาประมาณ1 เซนนะครับ เอาลงแช่ในน้ำปูนใสเลย เท่านี้นะครับเราจะแช่ฟักทองของเราในน้ำปูนใสเนี่ยประมาณ 30 นาทีนะครับให้น้ำปูนใสมันเคลือบทั่วฟักทองของเราดี โอ้วันเวลาผ่านไปนะครับ30 นาทีผ่านไปแล้วตอนนี้คาดว่าน้ำปูนใสจะเคลือบทั่วดีแล้วเดี๋ยวจะไปเทน้ำปูนใสออกนะครับ แล้วก็ล้างน้ำทีหนึ่ง วิธีการทำง่ายๆเลยนะครับหม้อเปล่าๆนะครับใส่หางกะทิลงไปหางกะทิ4ถ้วยใส่น้ำตาลลงไป1ถ้วย เกลือตามลงไป2ช้อนชาครึ่ง ฟักทองนะครับลงไปเลย จากนั้นนะครับตั้งไฟต้มฟักทองแกงบวดของเราให้เดือดอ่อนๆระหว่างที่เราต้มเนี่ยเดี๋ยวจะสังเกตว่าจะมีกะทิเนี่ยลอยขึ้นมาข้างหน้านะครับให้ช้อนกะทิข้างหน้าออกด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ช้อนออกเนี่ยกะทิจะแตกมัน แล้วน้ำฟักทองแกงบวดของเราจะขุ่นไม่อร่อยนะครับ ถามว่าแล้วเมื่อไหร่ถึงจะเสร็จนะครับเมื่อฟักทองของเราสุกประมาณ 8-90% เราก็จะใส่หัวกะทิลงไปสุดท้ายเลยวิธีการเช็คให้ฟักทองว่าสุก 8-90% ก็ลองชิมดูนะครับ <laughs> หรือไม่ก็ลองดูสีของฟักทองก็ได้สีของฟักทองจะเปลี่ยนนะครับกลายเป็นสีเหลืองเข้ม ก็แปลว่า ฟักทองเนี่ยได้ที่แล้ว เดี๋ยวลองเทสกันดูว่าฟักทองเราสุกได้ที่หรือยังนะครับ กัดไปปุ๊บ นุ่มแต่ยังไม่เละนะครับ แปลว่าฟักทองเราสุกได้ที่แล้ว เมื่อฟักทองเราสุกได้ที่แล้วนะครับจะเติมหัวกะทิลงไปเลยนะครับ หัวกะทิลอยหน้านะครับที่เราช้อนออกมาก็ใส่ไปด้วย คนให้เข้ากันเลย ตอนนี้นะครับฟักทองแกงบวดของเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับ กลิ่นหอมมากนะครับรับรองว่าน้ำกะทิของเราเนี่ยจะมีความหวานของฟักทองลงไปอย่างแน่นอนนะครับมีทั้งความมันความหวานและความเค็มตัดนะครับอร่อยมากเดี๋ยวจะขอชิมกันก่อนเลย เล็กน้อยเล็กน้อย ทำสดใหม่ทำเองกับมือสังเกตว่าน้ำเราเนี่ยจะมีความเนียนเป็นเนื้อเดียวนะครับไม่มีแบบเม็ดกะทิแตกๆแตกๆนะครับ เราก็ยังไม่มีเศษของตัวฟักทองละลายไปอยู่ในน้ำเลยนี่ เรียกว่ากำลังดีมาก ความหวานของกะทิเนี่ยได้ก่อน ได้รสชาติความนุ่มความหวานของฟักทองตามเนื้อสัมผัสของฟักทองนะครับเข้าไปอีกทีหนึ่งกินง่ายมากอร่อยมากเดี๋ยวจัดจานกันดีกว่า เท่านี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับฟักทองแกงบวดนะครับเห็นไหมล่ะครับว่าหม้อใหญ่ๆทำง่ายนิดเดียวนะครับอร่อยทั้งครอบครัวครับ เรียบร้อยแล้วกับขนมไทยทั้ง3เมนูเห็นไหมล่ะครับว่าขนมไทยเนี่ยไม่ได้ทำยากอย่างที่คิดลองเข้าครัวไปทำกันดูแล้วจะรู้ว่ามันมีเสน่ห์และอร่อยไม่แพ้ขนมชาติอื่นเลยล่ะครับเพื่อนๆนะครับที่ดูขนมไทยทั้ง3เมนูแล้วอยากทำเหมือนผมบ้างนะครับเข้าไปดูสูตรเต็มๆเลยได้ที่แฟนเพจของแสงแดดพับลิชชิ่งนะครับทำแล้วเหมือนเคยถ่ายรูปส่งการบ้านมาให้พวกเราดูด้วยนะครับ #CIY วิทนานอย่าลืมว่าผมทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้cook it yourself นะครับ New TV ให้โชคลุ้นรับ iPhone 6 100 วัน 100 เครื่อง เพียงแค่คุณติดตามชมรายการภายในสถานี แล้วส่ง SMS พิมพ์ชื่อรายการของ New TV ที่คุณชื่นชอบ และวงเล็บ New TV 18 ที่ 4825118 ร่วมลุ้น iPhone 6 วันละเครื่อง และรางวัลอื่นๆ มูลค่ารวมกว่า 2.9 ล้านบาท ร่วมสนุกได้ทุกวันตั้งแต่วันนี้ถึง 23 มิถุนายน 2558 ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.newtv.co.th นะครับ CIY Cook it Yourself เสาร์หน้าพบกับเมนูรวมมิตรเมนูข้าว อยากอร่อยแบบอิ่มท้องก็ต้องรวมมิตรเมนูข้าว CIY ขอนำเสนอ 3 เมนูจากวัตถุดิบหลักอย่างข้าว ขอบอกเลยว่าท้องร้องกันแน่ๆ เพราะอร่อยสุดๆ แถมทำง่ายมากๆ แบบนี้ใครๆก็ทำได้ อันนี้อร่อยทั้งจานรับรองแน่นอน ติดตามชมได้วันเสาร์ทางช่อง new tv นะครับ
ผมทำได้คุณก็ต้องทำได้ Cook it Yourself นะครับ